สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ทำการอยู่ที่นะครับ แสดงอยู่ที่อิหยังเกาะ ธูปอิหยังเกาะ ธูปะเตมี เตมี เตมีนะครับ เตมีเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเตมีใบเด้อครับ อ้ายมาแล้ว ป๊าดมื้อนี้แม่เพิ่นคือหลายแท้ ครอบครัวที่อบอุ่น
อุ้ยสวัสดีค่ะยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะ ช่องอ่ามิตรซีรี <laughs> มิตรซีรีซีซอน โผล่หน้ามาหยังนี่ แปลกนะเนี่ย แปลกนะเนี่ยนะ
อันนี้ใคร อันนี้ใคร
คนละคน คนละคน คนละคนนะพี่น้อง คนละคนอีหลีตินี่
มานี่ มาเว้าใส่กล้องเร็วๆทัวร์คือจะดังเลยมา
<laughs> ไปหาซื้อน้ำหวานก่อน จะกินของหวานมันร้อนแรงมื้อนี้เนาะ เบาหวานขึ้นต้องไปเติม ไปเติมก่อน นี่นะครับเวทีพร้อมแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พร้อมที่แสดงนะครับ ตอนนี้กำลังสิ check sound นะครับพี่น้อง กำลังจะเช็คเช็ค check sound นะครับ มือ อย่าเปิดเด้อเพลงน่ะมันสิติดลิขสิทธิ์ สนามกีฬานะครับพี่น้อง สนามกีฬาธูปะเตมีนะครับ ทางอัน ทหารอากาศกองทัพทหารอากาศครับ น้องชาย น้องชายก็ติดทหารอยู่นี่แหละพี่น้อง เป็นทหารอากาศอยู่นี่นะครับ น้องชายคนที่ห้านะครับ ส่วนผู้ขาคนที่สามบ่แม่นคนที่สี่เดะครับ เบิดเรือน เบิดเรือนมีลูกชายหกคนครับนี่ มีลูกชายหมดเลย โสด โสด โสดห้านะครับ โสดห้า มีแฟนหนึ่ง ลูกสอง อีกคนหนึ่งเขาก็ห้างลูกสองนะครับ มาพ้อเลาคือดีดพิณม่วนแท้ มาย่างหาน้ำดื่มนะครับ รอบค่ำ อยู่ใต้ล็อกมันร้อนแรงครับพี่น้อง ช่วงประมาณบ่ายสามก็มีฝนรินปอกแป๊กปอกแป๊กเฮ็ดให้ตกใจเนาะ
ปลาหมึกค่ะปลาหมึก
<laughs> ตา มันดีนะ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ อันนี้น่าจะเป็นตลาดประจำ ประจำซุมื้อนี่คิดว่านะครับ โอ๊ย ๆ ลูกบักหล้าลูก ย่างบ่เบิ่ง ช่างมันซื้อได้คือเก่า ทับหัวมันเอา
พี่เอาอะไรบ้างคะ
เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเลย หมูย่างจิ้มแจ่วน่าอร่อยมาก หือ ถามได้เหรอจักบาท แต่วิ่งจังใส่ ต้องเป็นร้านค้าอีกแบบ หมามันนี่ครับพี่น้อง
กวยอีกมันกวยอีก
ป๊าด <laughs> ป๊าดถ้วย
อย่าง
ป๊าด คือกินเบิด
บุฟเฟ่ บุฟเฟ่สี่สิบเก้าบาท
<laughs> อลังการงานถ้วยของพี่น้อง มันธรรมดาครับ เจ๊ก้านตองมิวสิก อันร้านยัดเยียดช็อปนะครับ นั่นเหรอ คือมาร้องเพลงอยู่ใกล้กัน บ่เซ็งกันบ่ดนตรี ร้อยยี่สิบ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับเด้อนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องโชคชัย ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ